ชื่อเรื่องกระจกแห่งความจริง ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองกระจกชาวบ้านทุกคนอาศัยอยู่อย่างมีความสุขและช่วยเหลือกันเมืองนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของกระจกวิเศษที่ตั้งอยู่กลางเมืองทุกครั้งที่มีการประชุมหรือการตัดสินใจสำคัญชาวบ้านจะมารวมตัวกันหน้ากระจกวิเศษนี้กระจกวิเศษจะสะท้อนภาพของความจริงและความรู้สึกที่แท้จริงของผู้คน วันหนึ่งมีนักธุรกิจมั่งคั่งชื่อว่านายทรงพลเดินทางมาจากเมืองใหญ่นายทรงพลมีความทะเยอทะยานและต้องการควบคุมทุกอย่างในเมืองเขาเริ่มสร้างโรงงานและโครงการขนาดใหญ่ที่ทำลายธรรมชาติและบรรยากาศของเมืองกระจกชาวบ้านเริ่มรู้สึกไม่พอใจและเกิดความไม่ไว้วางใจต่อกัน นายทรงพลใช้เงินทองและอำนาจเพื่อซื้อใจคนบางกลุ่มในเมืองและทำให้เกิดความแตกแยกในชุมชนเขาพยายามเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของเมืองให้เป็นไปตามความต้องการของเขาและทำให้กระจกวิเศษไม่สามารถสะท้อนความจริงได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าหนุ่มน้อยที่เป็นชาวบ้านพื้นเมืองของเมืองกระจกเขาเชื่อในความสำคัญของกระจกวิเศษและความสามัคคีของชุมชนหนุ่มน้อยเริ่มสืบหาความจริงและพยายามเปิดเผยแผนการของนายทรงพล หนุ่มน้อยเรียกชาวบ้านมารวมตัวกันหน้ากระจกวิเศษและบอกเล่าเรื่องราวที่เขาค้นพบเขาพยายามกระตุ้นให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของความสามัคคีและความจริงแท้เมื่อชาวบ้านเริ่มฟังและตระหนักถึงความผิดพลาดกระจกวิเศษก็กลับมาสะท้อนภาพความจริงอีกครั้ง ชาวบ้านรวมพลังกันเพื่อปกป้องเมืองกระจกพวกเขาร่วมมือกันกำจัดอิทธิพลของนายทรงพลและฟื้นฟูธรรมชาติและความเป็นหนึ่งเดียวของชุมชนนายทรงพลเห็นว่าชาวบ้านไม่ตกเป็นเหยื่อของเงินทองและอำนาจเขาจึงยอมแพ้และย้ายออกจากเมืองไป เมืองกระจกกลับมามีความสุขและสงบเรียบร้อยอีกครั้งกระจกวิเศษยังคงสะท้อนภาพความจริงและความรู้สึกที่แท้จริงของผู้คนชาวบ้านเรียนรู้บทเรียนสำคัญว่าความสามัคคีและความจริงแท้เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรืออำนาจใด ฮ่าฮ่า